โซเชียลเสียงแตกรักพี่เสียดายน้องเปิดโผสี่พระเอกช่องวัน 31 ใครคู่ควรนักแสดงนำชายแห่งปี 2022 มาแรงคุณภาพคับจออีกไม่กี่เดือนก้าวสู่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้ว แน่นอนว่าแฟนจอแก้วต่างลุ้นหนักมากว่าในปีนี้ผลงานของใครจะเข้าตากันบ้างสำหรับอีกหนึ่งสาขานักแสดงนำแห่งปี ต้องบอกว่าช่องวัน 31 มาแรงมากคุณภาพคับจอและชาวเน็ตเสียงแตกรักพี่เสียดายน้อง ถึงชั่วโมงบินจะยังไม่สูงเท่ารุ่นใหญ่แต่พระเอกหนุ่มม่านเข้ม ตรี-ภรภัทร ศรีขจรเดชาพระเอกเซนใหม่ช่องวัน 31 ก็โชว์ฝีมือการแสดงมาแล้วหลายแนว ทั้งดราม่า โรแมนติก คอมเมดี้ ตรีเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าร่วมการประกวด Hasni Man and Woman 2015 โดยการประกวดในครั้งนั้น เขาได้รับรางวัลชนะเลิศ ต่อมาตรีได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มนักแสดง New Gen ของช่องวัน โดยตรีได้เรียนการแสดงกับทางช่องวันเป็นเวลาประมาณ 1-2 ปี ก่อนจะได้มีผลงานการแสดงละครเรื่องแรก เรื่องเธอคือพรหมลิขิตสำหรับใครที่เป็นแฟนละครเรื่องใต้หล้า คงไม่มีใครไม่รู้จักกับตัวละครฮิรันที่รับบทโดยนักแสดงหนุ่มสุดฮอตจากสังกัด The One Enterprise อย่างไบรท์ นรภัทร วิไลพันธุ์ด้วยรูปร่างหน้าตาและฝีมือการแสดงที่ไม่ธรรมดา เจ้าตัวก็ได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการมีผลงานเรื่องแรกคือเราเกิดในรัชกาลที่ 9 The Series และได้รับบทพระเอกในเรื่องดอกแก้วกาหลงคู่กับสาวเพลงขวัญปี 2560 จนกลายเป็นคู่จิ้นและมีผลงานร่วมกันอีก2เรื่องคืออสรพิษและห้องสุดท้ายหมายเลข 6 หลังจากนั้นไบรท์ก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่องต่อธนภพนักแสดงวัยรุ่นที่พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นถึงฝีมือการแสดงที่มีผลงานมากมายไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นและล่าสุดเรื่องใต้หล้าที่เป็นกระแสอย่างมากต่อพระเอกที่ฝีมือดีขึ้นทุกวันเลยพลาดไม่ได้ต้องให้เจ้าตัวเผยถึงละครเรื่องล่าสุดนี้พร้อมกับเรื่องราวการใช้ชีวิตกับวงการบันเทิงตลอด 9 ปีที่ผ่านมาเผยเป็นแพนิคต้องพบแพทย์เพื่อรักษาและมุมมองการใช้ชีวิตที่เจ้าตัวบอกอย่างมั่นใจว่าที่ผ่านมาเต็มที่กับทุกโอกาสที่ได้รับจึงทำให้เกิดการพัฒนาอย่างมากโดยอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มจากช่องวันของเราคนนี้ไม่ธรรมดาเพราะได้ประกบคู่โชว์ฝีมือกับนางเอกคนไหนก็โดนจับจิ้นให้ฟินได้ตลอดนั่นคือหนุ่มฟิล์มธนภัทรจนเรื่องความเป็นพระเอกเคมีสาธารณะต้องยกให้เขาเลยทีเดียวซึ่งก่อนที่หนุ่มฟิล์มจะเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวเขามีดีกรีเป็นถึงอดีตสจ๊วตหนุ่มหล่อของสายการบินไทยไลออนแอร์และยังเข้าร่วมการประกวด Dutch Boy and Girl 2013 อีกด้วย